นุช อยู่เช็คให้
เอาขันใจก่อนที่จะฟังอันทึ่ง ไม่ออกอันนั้นถึงแล้วอันนั้นออกอันนี้วะ
เส้นเฮ้ย เส้นเฮ้ยรับแต่เช็คเกิด นั่นแม่เดี๋ยว ไม่ได้ครับ ไม่ยายจ้า เนาะ
เอาไว้ลุงรุ่นแน่
ไม่ยังอยู่
พอแล้วเอาไว้ลุงรุ่นแน่เนาะ
ยัง
ญาญา
ยาพอแล้ว
เอาไว้ลุงรุ่นแน่ให้ดีต้นนึงแน่
มันเคยพอคนหลาย
เฮ้
ยสั่งเนาะ เพราะว่าต้องให้ลูกแลลูกแลไปนะ
โอ้ยอยู่นู่นมามันจะกินหรือเปล่านี่ ไปเลยรถมันไม่ค่อยกินหรอก
ยาย
โซ่อยู่ใส่ปะ
ยาย
ยายทำอะไรยาย
โซ่โซ่โซ่ไอ้เต็งเอาโซ่มาพี่หน่อยในถุงอ่ะพี่ดูแล้วมันอาการแบบไหน
ทึ่งทึ่งบ่หรอก
เอาโซ่มา อยู่ในนั่นแหละในถุงปุ๋ยนั่นแหละ
เดี๋ยว ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
อ่ะลงถ่ายเฉยๆไปสดอยู่
อันนี้มัดได้อยู่
แม่ร้องไห้
ใส่ไหนไหนไหน
ไปอยู่สบายไปเยี่ยมไปเยียนเอา
โยนมา
เอาเชือกวางตรงไหน
ไปเลยแม่ไตไปเลยบ่บ่เป็นหยังบ่สั่งบ่เป็นหยัง คือจอว่าเวลา
เย็นเย็นเย็น อ๋อแจ้บ่โอ้หลายเนาะเอา
เอาเชือก
โอเค สมอบเช็คกัน เดี๋ยวมอบ
เดี๋ยวจะไปถ่ายมือนี่
เนาะ
เดี๋ยวบ่ต้องถ่ายรูป
ถ่ายช่างบ่
เราจะพ่อถ่ายกันแบบนี้เนาะ
มีตัวขัน
ขับรถมือยังบ่เมื่อยไปไปเจียนไปยืมไปส่งเรื่อยเขาเด้อท่าน
ส่งบ้านใคร
มอบ
บ้านผมมาแล้วเราอยู่ไปเจียน
ที่ไหนแล้วยกใส่รถคันไหนไว้นี่
ใส่รถใหม่ไหม
อะไร
อยู่หน้ารถใหม่ได้หน่อย
อันที่ปลากันน้อยนะลูก
โอ้ให้เด้อโซ่เด้อ ขวนนี่ เลื่อยเสือขวนได้ไหนขวนเด้อ สามอย่าง
เอาเช็คให้แล้วเนาะเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยช่างเขาเรียบร้อย
พ่อไปด้วยหรือเปล่า ไปด้วยไหม ไปที่เชียงใหม่ด้วยกันไหมพรุ่งนี้ก็ลงมาแล้วนี่
เออ
ไม่เป็นไรก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
ไปด้วยกันไปเฮ้ยโทรศัพท์ลาโทรศัพท์เกิดบ่
ไปด้วยกันได้ เนาะ แล้วพรุ่งนี้ ถ้าเขาเอา อาหารมาก็เอามาด้วยก็ได้เนาะ
ช่วยเขาคนด้วยเด้อ ตัวนี้ตัวมือสิครับ ถ้าตัวทิวบัตรประชาชนอยู่ตัวเฮ้ยบัตรประชาชน
นี่ตรงนี้เหรอ อันนี้ไปหมดเลย อันนี้สำเนา
เอาตัวนี้ไป
ไม่ สำเนาที่เยอะต่อเถอะ
สำเนาบัตรเอานะเซ็นโอยเนียงของ
โอ้
อันนี้ของลุงอ้วน เนี่ยหนึ่งเดือนสตางค์เดือนสมุดบัญชีโมหนึ่งเดือนตางค์ไปเจอบัญชีโอเอ อะไร
อะไรก็ช่างเถอะใส่กระเป๋าเลย
ช้างทางใต้นะพี่จอดรถปุ๊บมันก้าวขา
ชื่ออะไร
มันไปทำงานทุกวัน
น้องไปไหน
ต้องหาดินไม่ต้องหามูล
กันเชลีเหรอ
ไม่ได้ตัดยาเดียวนี่
นี่แหละงบติดไว้อ่านมือกันสั้นเอาหน่อยคือ
ก็กันเนาะ
ครับพี่บ้าง คุณยาย กลับไปภาคเหนือ
คุณนี่ต้องเอาไฟจุดอ่ะ มัดไว้นี่ก็ต้องคอยดึง
คุณยายจะไปอยู่มูลนิธิค่ะวันนี้มูลนิธิมารับคุณยายไปพอดีคุณยาย ไม่ค่อยสบาย คุณชีตาก็มีเขาก็
ไม่สำเนา
นี่คันว่า ต้องขี่มันไปเป็นร้อยๆกิโลดู ถึงมันจะขึ้นง่ายวันนี้มันเมื่อย
มันเมื่อย
มันเหย
เอ็งมาจากไหนเต๋อ
งานอยู่แล้วโอ้แต่ก่อนน้อยๆ
เอ็งดูไก่แจ้เอ็งมันหลุดไปบ้านพี่
แล่นขึ้น ไปปัญญา
สำเนากี่มัด
อยู่ใน
ตอนมาพัทยา
เออสำเนา
อยู่ที่อยู่สนับจ้ะ
แม่นั่น
จะปรับเป็น
เห็นรถบ่ได้ขึ้นเลย
สวัสดีแม่ ครับสวัสดีแม่ครับ วันนี้คุณยายได้ย้ายไปอยู่ภาคเหนือนะครับวันนี้ต้องขอโทษขออภัยที่ด้วยนะครับที่ไม่ได้แจ้งไว้นะครับ วันนี้คุณยายซึ่งคุณยายก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ซึ่งจะพาไปดูแลและ ตรวจสุขภาพนะครับของคุณยายนะครับ วันนี้ก็มีแม่ๆเข้ามาเยอะโทรมาบ่อยนะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่มีความเมตตานะครับมีความเป็นห่วงนะครับวันนี้คุณตาก็จะไปด้วยนะครับวันนี้ก็จะไปส่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นี่พ่อป้าแดงป้าอ้วนถามว่ายายทองพูนหรือ
อ๋อ ว่า ก็อ่านไปด้วย อ๋อนี่ป้าแดง
ป้าแดงป้าอ้วนถาม ยายค่ะยายทองพูนค่ะ
ก็สวัสดีป้าแดงป้าอ้วนนะครับ ที่ช่วยเลี้ยงดูมาโดยตลอดนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับคุณยาย วันนี้ซึ่งคุณยายได้ย้ายไปอยู่ที่ นะครับภาคเหนือนะครับ
มูลนิธิช้างไทยสิ่งแวดล้อมอะไร
อำเภอแม่แตงไปอยู่กับสวนมูลนิธินะครับ เพื่อจะ ให้เขาช่วยดูแลนะครับเขามีหมอมีประจำของบริษัทเขานะครับ ของมูลนิธิอยู่นะครับ ก็ให้จะไปช่วยดูแลของคุณยายนะครับ ซึ่งคุณยายก็อายุมากแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอ ครับขอโทษขออภัยด้วยนะคุณแม่ที่ได้ไม่แจ้งล่วงหน้านะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่มากๆที่เป็นห่วงนะครับ ติดตามเข้ามา
อืม ก็แบบละ ค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตแม่ๆทั้งสามท่านนะคะ ปิดไลฟ์คุณตาก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังจะออกเดินทางแล้วอะค่ะ
วันนี้มันย้ายไปอยู่ มันอยู่ปกติ
คุณตาไม่ได้ไปอยู่ด้วยค่ะป้าแดง แต่วันนี้คุณตาจะไปส่งยายค่ะ
เดี๋ยวถ้าผมมีผมจะบอกไอ้เชียน
ถ่ายยายให้ดูหน่อยปลา ปลามา
ไอ้เชียนมันเดินคล่อง
ไปถ่ายยายให้
คล่องด้วย
ดูหน่อย
ไอ้เชียน ครับ
สัตว์ใดสัตว์ใด
เป็นมาเฟีย
สัตว์ใด
โทรศัพท์ไม่ได้เอามามีกระเป๋า
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็พาคุณ
เดี๋ยวให้พี่เชียนส่ง
ผม
ยาย
ให้ก็ได้
ทั่วช้างมาจานั้นตาย
ขึ้นรถแล้วนะคะ
จะเอาเบอร์ได้ใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่เชียนส่งให้ในไลน์
ครับ
ก็อาจจะเห็นแค่ข้างหลังนะคะเพราะว่าหนูไม่สามารถขึ้นไปข้างหน้ารถได้นะคะก็
ผมไปอยู่กับคุณจร
อาจจะไม่เห็น
15 ปี
หน้าคุณยายได้นะคะ
ช้างผมมีนา
สวัสดีแม่กุ๊กด้วยนะคะ
กลับมาแล้วเหรอ
คุณยาย
ไม่กลับมา
ก็มีอาการปวดขาค่ะก็เลย
ไปเล่าแก่
ไม่แล้วเขาแล้วคุณจนดูแลอยู่ไหม
ยังไม่ดูแล
โอ้ทำไมไม่ดูแลเขาอ่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณแม่แม่
ขนาดของเราบ้านหัวไชทองเราดูแล ดูแลทุกตัวเลย
FC ทุกท่านนะคะที่คอยช่วยเหลือนะคะคอยเป็นกำลังใจให้คุณยายตลอดนะคะก็
โรงแรมก็ ต้องเตรียมเงินไว้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าถึงเวลามาทิ้งทั้งหมดอ่ะ
ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้จะว่ามันอันนี้นะมันจะได้นะช้างเขาให้กินเยอะช้างของเราเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งให้คนละสามมัด
เครื่องตัวเองใช่ไหม
ว่า
มันจิ้มไม่โดน
เราให้วันละ10 มัด
ผมอยู่ไม่ได้เลยแต่ก่อนเหมือนกันครับ
วันละ 3 มัดช้างก็ตายอย่างเดียวสิ
อย่าให้ว่าผม
อาทิตย์ละ3 มัด
ไปโจมตีเขานะ
ขอบพระคุณคุณกุ๊กด้วยนะคะ
แต่ผมอยู่ผมทนไม่ไหว
ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็กำลังใจ
ช้างเขาให้เต็มๆนะแต่ช้างพวกเราไม่ให้
มากๆเลยนะคะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วมาทำอย่างนี้ได้ไง
ผมไปอยู่15 ปีแล้วก็โอ้ไม่น่าจะทำผมแบบนั้นเลยลูกช้างผมตายก็ไม่ช่วยผมนะ
มาเขาบ่นควานบอกควานไม่บอก ควานไม่เห็นบ่
ช้างตายกี่ตัว
ตายตัวหนึ่ง
โอ้ยท่านเชียงราย
ครับ ช้างผมมัน2 ปีกว่าแล้ว
เขาบ่ตีดอก
ตาย
เด็กเหรอที่ตายอ่ะ
ครับ
ตายก็ยังไม่ให้
ไม่ให้เลยไม่ต้องการ
โอ้ตายแล้วก็ไม่มีนะ
พี่เชียน
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านที่ เข้ามาด้วยนะคะ
แม่เอาไม้นู่น
ไม่มีอยู่นั่น
มีเอาของมาเพิ่มเติม
เอามาเลย พี่ไปขับมาหน่อยดิจะได้เอามาใส่ตรงนี้จะได้เอาไว้เดินง่าย
อ๋อแม่เขาจะเดินไป
จะต่อว่าอย่าง
ข้างหน้าพี่วิเชียน
จะได้เดินไปข้างหน้า
ครับเดินเลย
เราจะได้เห็นคุณยายอีกไหมคะ ได้เห็นค่ะ
แต่คนกับผมก็ช่วยกัน
ให้ดูต่อ
อย่ามา
แล้วนี่เวลา เศรษฐกิจกลับมาแล้วจะเอาคืนได้ไง เวลาเราทุกข์ยากเราก็เห็นใจกันตอนที่ทุกข์ยาก
ตาเองก็บอกว่าเดี๋ยวตาจะไลฟ์ให้ดู
ไลฟ์เลยค่ะไลฟ์เลย
ค่ะ เดี๋ยว ได้เห็นคุณยายแน่นอนค่ะว่า เดี๋ยวคุณตานะคะจะไลฟ์ให้ แม่แม่ๆดูอีกรอบนะคะ
เป็นพ่อดองกัน
แต่ก็จะออกมาอีกแล้ว
นี่นะคะ
ไว้มีเชือกกันพอ
นี่ไงเขามีแฟนคลับของน้องช้างเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชื่ออะไรชื่อทองพูนเนี่ยเหรอ อ๋อ
มันหลุดไป
ข้ามไปฝั่งโน้นเหรอ
มาด้วยเราด้วย
ก็ได้เห็นคุณยายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณตานะคะจะขึ้น เหนือไปกับคุณยายนะคะ แล้วคุณตาจะไลฟ์สดให้แม่ๆดูอีกรอบนะคะ
ดีที่เขาไม่ทำร้ายมาเนาะ
ไม่ได้
เราก็ตามไปไม่ได้
แต่ว่ามันคือ
นี่นะคะ
ตอนนั้นอยู่อนันทราเหรอ มันไกลไหมเวลามันจะข้ามไปเนี่ยมันข้ามไป
ใช่ค่ะ คุณยายไปเชียงใหม่ไกลเลย
อยู่ที่ผมเลย เคยไปเลย
เคยไปข้างหลังน่ะ
อยู่ข้างหลังโรงแรม จริงก็บรรลุกันบรรลุ ถูกไหม
ข้ามไปลาวเลย
ข้ามไป ไปครั้งแรกไปพม่าออกจากพม่าไปก็ไปลาว
โอ้โหไปสามเหลี่ยมทองคำไปสาม
นั่นแหละข้าม ไปเขาดูเลย
แล้วเราไปตามได้ยังไง
เขาอะไรนะ
แม่
แม่
เขามาเรียกร้องค่าเสียหายจากเรา
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า ว่ายายไปอยู่ที่นู่นยายน่าจะ โอเคกว่าอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าอยู่ที่นู่นอย่างน้อยก็มีคุณหมอมีอะไรที่แบบคอยช่วยดูอะค่ะ
พ่อ หลบกล้องหน่อย ไม่
บอยแบนด์บอยแบนด์นะเดี๋ยวนี้เป็นบอยแบนด์บอยแบนด์
ไปหลบหน่อย
ก็ ใช่ค่ะ พี่กุ๊กคิดถึงคุณยายเหมือนกันค่ะ
คือเขาได้บอกหรือเปล่าว่าเขาติด
ไปเจอ
อันนี้นั่นน่ะ
ค่ะอีกสักพักเดี๋ยวคุณยายก็ออกเดินทางนะคะแล้วคุณตาจะขึ้นไปด้วยนะคะเดี๋ยวคุณตาฝากบอกว่านะคะคุณตาขึ้นไปถึงเชียงใหม่แล้วคุณตาจะไลฟ์ให้แม่ๆดูอีกรอบนะคะ ก็ เยอะพอสมควรค่ะ
อ๋อมีก็เอาอันนั้นมาเลยถ้าอย่างนั้น
ไม่พอจะได้
เอาอีกกี่อันอ่ะ
อันที่สอง
สวัสดีแม่ๆที่เข้ามาทุกคนด้วยนะคะ
อีกห้าเลยเหรอ
อันนี้เราจะได้
อีกห้า ทำฝั่งเดียวพอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
สั้นสามยาวสอง
อันนี้ทำเดินเฉยๆไม่ได้ทำการช้างเราทำเดินเฉยๆแม่ทำเดิน
ใช่ไงเราได้ตรงนี้ถ้าไม่มีใครนั่งถ้าไม่ทำให้ใครมานั่งได้ไง เอาสั้นๆมาสั้นๆมาสาม ยาวยาวเนี่ยโอเคแล้ว
ก็ คุณยายจะไปอยู่มูลนิธิอยู่เชียงใหม่ค่ะ สวัสดีคุณยายพงเงินด้วยนะคะ สวัสดีแม่ๆที่เข้ามารับชมทั้งห้าท่านด้วยนะคะ
แปลงต้น
แต่งมะกำก็เปิด กล้องไม่ได้นะ หันกล้องมาได้เนาะ
ถือตะปูล็อกเลยถือตะปูล็อกไว้เลย
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรจากคุณยายพงเงินด้วยนะคะ
อันนี้ยาวอยู่2 เมตรกว่าได้อยู่
ควรดิ
อันนี้ต้องบากพี่ อันนี้ต้องบาก
เวลาคนจะนั่งนี่
ใช่ค่ะคุณแม่กัญจลีไป มูลนิธิเชียงใหม่นะคะ
พอไหมพี่ศักดิ์ เอาอีกไหม เอาอีกไหม